สวัสดีครับพี่น้องประชาชนที่เคารพวันนี้ทนายเดชาก็จะเอาเรื่องที่ดูแล้วเป็นเรื่องเล็กแต่กลับกลายเป็นเรื่องใหญ่ กรณีโจทก์เป็นหมอนะครับเป็นทันตแพทย์นะครับและเป็นคนเจ้าชู้นะครับและมีผู้หญิงหลายคนก็ปรากฏว่า นะครับปรากฏว่ายังไงฮะ นะเมียก็พยายามตามหาผัวซึ่งเป็นหมอก็ตามหาไม่เจอจนไปเจอว่าไปทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งก็ไปเอ่ออยู่ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งเดินทางไปก็ไปเจอที่คลินิกไม่เจอตัวผัวนะครับนะกลับไปเจอตัวผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งสงสัยว่าเป็นชู้นะครับหลังจากนั้นก็ติดตามผัวมาเรียนหนังสือต่อนะครับหมอมาเรียนต่อเฉพาะทางนะครับ หมอก็ไม่ยอมให้เมียนะครับ ไม่ยอมคุยกับเมียเมียก็เลยเข้าไปนั่งห้องเรียน ไปเรียนหนังสืออยู่กับหมอนะครับนะพอ ครูบาอาจารย์และเพื่อนที่เป็นทันตแพทย์ด้วยกันเห็นก็เลยล้อเลียนว่า เออคนนี้ดีนะเมียมาคุมนะครับ นะฮะพออาจารย์และก็เพื่อนร่วมงานล้อเลียนว่าเมียมาคุมมาเรียนหนังสือเมียยังมานั่งข้างๆโจทก์ก็เลยเกิดความอับอายก็เลยไปฟ้องเมียว่านะปฏิบัติตนในลักษณะที่เป็นปฏิปักษ์ต่อการเป็นผัวเมียร้ายแรงนะครับและฟ้องหย่า นะครับ ศาลฎีกานะครับ ก็ได้ตัดสินว่านะครับ การที่เมียเนี่ยนะครับไปนั่งเรียนอยู่กับผัวเนี่ยเป็นครั้งคราวเนี่ยเป็นสิทธิ์ของภรรยาที่สามารถจะไปปรากฏตัวด้วยกันเป็นครั้งคราวได้เป็นเรื่องปกติธรรมดา นะครับนะและที่ผ่านมาเนี่ยนะผัวเมียก็มีความสัมพันธ์ทางเพศกันถึงแม้โจทก์นะซึ่งเป็นผัวเนี่ยจะอ้างว่าไม่ไม่เป็นอ่าไม่เป็นปกติแต่ศาลก็บอกว่าการที่จะมีเพศสัมพันธ์ได้จะต้องมีความยินยอมพร้อมพร้อมใจกันนะครับมิฉะนั้นไม่สามารถมีเพศสัมพันธ์ได้ ดังนั้นเนี่ย โจทก์ก็คือสามีภรรยา ก็ไม่ได้เดือดร้อนเกินสมควรจนเป็นเหตุหย่าคดีนี้ศาลไม่หย่าไม่ไม่ ไม่ไม่พิพากษาหย่านะครับเพราะว่าการที่เมียไปคุมไปคุมผัวในเวลาเรียนเมียไปนั่งข้างๆผัว โดนอาจารย์ล้อ ไม่เป็นเหตุหย่านะครับเพราะนั้น ถ้าใครจะไปนั่งข้างๆผัวเวลาผัวเรียนหนังสือเนี่ยก็ทำได้นะครับแต่อย่าไปทุกวันนะครับเป็นครั้งเป็นคราวนะครับและการที่โดนอาจารย์หรือบุคคลอื่นร้องเรียนว่าเมียมาคุมนั้น ไม่ได้ ร้ายแรงจนเป็นเหตุหย่านะครับและคดีนี้นะครับเมียไม่มีอาชีพนะครับ นะครับเมียไม่มีอาชีพดังนั้นผัวเมียมีหน้าที่อุปการะเลี้ยงดู ซึ่งกันและกันเมื่อ เมียไม่มีอาชีพนะครับผัวก็ต้องจ่ายค่าอุปการะเลี้ยงดูตามกฎหมายนะครับตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งห้าเก้าแปดทับสามแปด เป็นคำพิพากษาที่น่าสนใจมากนะครับเพราะฉะนั้น นะถูกกล่าวหาว่าเมียมาคุม นะครับฟ้องหย่าไม่ได้นะครับนะเมียมาคุมก็แสดงว่าเมียรักครับจุกรูใครเห็นด้วยก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ